I would like to invite His Excellency Mr. Permpoon Chidchob, Minister of Education of Thailand, to take the floor. Mr. Minister.
สวัสดีครับ ท่านประธานการประชุมสมัยสามัญของยูเนสโก ท่านผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโก ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่เคารพทุกท่าน ผมขอขอบคุณยูเนสโกที่ได้จัดเตรียมร่างเอกสารแผนงานและงบประมาณขององค์กรในปี 2567 2568 เอกสารนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ของยูเนสโกต่อการดำเนินงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเทศไทยขอสนับสนุนบทบาทของยูเนสโกที่ยังคงให้ความสำคัญต่อเรื่องการศึกษา เพื่อเป็นประเด็นนำในการขับเคลื่อนการพัฒนา เป้าหมายที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ นอกจากนี้ ผมเชื่อว่าการที่ยูเนสโกดำเนินโครงการและกิจกรรมแบบบูรณาการข้ามสาขา จะเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร และสามารถตอบสนองต่อประเด็นปัญหาที่สำคัญในระดับโลกได้มากขึ้น ผมขอเรียนว่าประเทศไทยยังให้การสนับสนุนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสำนักงานระดับภูมิภาคของยูเนสโกให้มีบทบาทนำและเป็นผู้สานงานการดำเนินงานของการพัฒนาเป้าหมายที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 4 ว่าด้วยเรื่องคุณภาพการศึกษา เพื่อรวบรวมและสังเคราะห์ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในระดับภูมิภาค ประเทศไทยจึงสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์กลางการรวบรวมข้อมูล ความรู้ของเป้าหมายที่ 4 ที่เป็นผลสรุป จากการประชุมสุดยอดการพลิกโฉมการศึกษาโดยแพลตฟอร์มนี้ จะช่วยให้ประเทศสมาชิกได้แลกเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติที่ดีต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ ในแผนที่นำทางระดับชาติภายใต้เป้าหมายที่ 4 ของแต่ละประเทศ ซึ่งจากรายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี 2566 ระบุว่า ประเทศไทยมีผลดำเนินการดำเนินงานของเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนในภาพรวมอยู่ในระดับต้นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้สถานะสีเขียวในเป้าหมายที่ 4 ในเรื่องคุณภาพการศึกษา ดังนั้น ผมจึงอยากจะแลกเปลี่ยนข้อคิดและบทเรียนที่ไทยได้เรียนรู้จากการดำเนินงานเรื่องนี้ ประเทศไทยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาสนับสนุนพัฒนามนุษย์ตามเป้าหมายย่อยที่ 4.7 จึงทำให้สามารถดำเนินงานตามเป้าหมายนี้ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังกล่าว ยังสามารถนำไปใช้ในการขับเคลื่อนแนวทางการทำงานของประเทศอื่นที่มีความคล้ายคลึงกันได้เช่นกัน โดยในส่วนของไทยนั้นได้นำองค์ประกอบหลักของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ อันได้แก่ความรู้ ทักษะและคุณธรรม ไปบูรณาการให้เข้ากับการเรียนการสอนจนนำไปสู่บูรณาการในการจัดการ และการบริหารการศึกษามาตั้งแต่ปี 2545 และปัจจุบัน ผมยังได้น้อมนำแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังกล่าว มาเน้นย้ำในเชิงนโยบายล่าสุดของผมด้วย ผมได้กำหนดแนวนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข เพื่อเป็นหนทางสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ ซึ่งในการขับเคลื่อนผลักดันจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สภาพแวดล้อมของการเรียนการสอนเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ผู้เรียน ครูผู้สอน และผู้ปกครองมีความสุข เมื่อทุกฝ่ายมีความสุข จะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น ผมเชื่อมั่นคุณภาพการศึกษาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้เมื่อระบบนิเวศการศึกษามุ่งส่งเสริมให้คนมีความสุข นโยบายของผมมุ่งที่จะลดภาระของครูและบุคลากรทางการศึกษา และมุ่งหวังจะให้นักเรียนหรือผู้เรียนสามารถกำหนดการเรียนรู้ของตนเองได้มากขึ้น โดยเน้นผสมผสานการเรียนการสอนแบบเดิมในห้องเรียนกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มุ่งพัฒนาให้เรียนรู้ด้วยตนเอง และปรับแนวคิดให้มุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมของตนเองได้ดียิ่งขึ้นสำหรับโลกแห่งอนาคต อย่างไรก็ตาม ครูก็ยังคงมีความสำคัญต่อความสำเร็จของการพลิกโฉมนโยบายการศึกษาแนวใหม่ และจำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมเพิ่มเติมและทบทวนใหม่ โดยเชื่อว่าวิธีการนี้สามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งในการเรียนรู้ที่มุ่งสู่อนาคตของนักเรียนหรือผู้เรียนสำหรับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ผมยังคงกำหนดเป้าหมายให้มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนรุ่นใหม่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และมีส่วนช่วยในการยั่งยืนให้กับโลก ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนข้อริเริ่มของยูเนสโกในการจัดทำหุ้นส่วนความร่วมมือการศึกษาสีเขียว และสนับสนุนแนวคิดของยูเนสโกที่จะใช้ประโยชน์จากการพื้นที่สงวนต่างๆ เช่น พื้นที่สงวนชีวมณฑล อุทยานธรณีโลกยูเนสโก และพื้นที่คุ้มครองทางทะเลและชายฝั่งอื่นๆ เพื่อใช้เป็นศูนย์ทดลองและศูนย์การเรียน ทั้งนี้ประเทศไทยได้ส่งเสริมการใช้เครือข่ายสถานศึกษา เพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศของยูเนสโกที่มีอยู่แล้ว เพื่อเป็นช่องทางในการขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อการพัฒนายิ่งยั่งยืน และการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองโลก เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนมากขึ้นให้กับโลก ในท้ายสุด ในนามประเทศไทย ผมยังคงยืนยันความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการทำงานร่วมกับยูเนสโกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกับสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของยูเนสโกให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ